บ้านไหนมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเร่เข้ามาค่ะ แล้วฟังคลิปนี้ให้ดี เพราะนี่คืออุทาหรณ์จากชายชาวเปรูที่ดันกลืนฟันปลอมทั้งอันเข้าไปในร่างกาย แค่ฟังก็สยองแล้วใช่ไหมคะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นไปดู เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาชายชราอายุ แปดสิบเอ็ด ปีกลืนฟันปลอมลงไปในคอ เคราะห์ดีที่หมอได้ทำการเอ็กซเรย์จนเห็นภาพฟันปลอมผ่านแผ่นฟิล์ม และช่วยนำออกมาได้ในที่สุด แต่พอคุณหมอไปตรวจประวัติก็พบว่าชายชราคนนี้เป็นผู้ป่วยโรคลมชัก โดยก่อนที่เขาจะกลืนฟันปลอมเพียง สี่ วันเขามีอาการเจ็บปวดและหายใจลำบาก และเคยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว ซึ่งหลังจากหมอได้นำฟันปลอมออกมาชายชราไม่มีอาการแทรกซ้อน และในวันรุ่งขึ้นเขาก็ออกจากโรงพยาบาลและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เพราะฉะนั้นแล้ววัยรุ่นฟันปลอมทุกคนคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องใส่ฟันปลอมกันแล้วล่ะค่ะ